สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับ มาดูดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาเช็คดูกันนิดนึงครับว่า สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับ การงาน สุขภาพความรักหรือว่าการเดินทางช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูการเงินกันก่อนนะครับ การเงินนะครับตก The Magician นะครับนักมายากลนะครับ The Magician เป็นเลขหนึ่งเลขที่หมายถึงการเริ่มต้นนะครับ Magician ยังหมายถึงความเชี่ยวชาญความชำนาญนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนะครับถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานการเงินผมเชื่อว่าสำหรับวันศุกร์เนี่ย ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่มีปัญหาครับยังมีกินมีใช้จ่ายได้ยังไม่ขาดมือนะครับเป็นนักวางแผนนะครับถึงจะมีปัญหาเข้ามายังไงก็รับมือได้นะครับปัญหาเรื่องการเงินก็สามารถแก้ไขได้ในทางกลับกันนะครับเชื่อว่าเดือนนี้เนี่ยสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เองเนี่ยอาจจะมีการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาในมือด้วยซ้ำไปนะครับถือว่ายังดีครับยังมีกินยังมีจ่ายให้จ่ายได้อย่างคล่องมือนะครับในเดือนนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานกันบ้างโอ้โห ถือว่าดีทั้งคู่ครับ อัศวินถือเหรียญมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานถือว่ามีความก้าวหน้านะครับงานทำให้ได้เงินในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับกับการงานที่ตั้งเป้าเอาไว้ปัญหาเรื่องการงานก็สามารถแก้ไขได้นะครับปัญหาที่มันเข้ามารบกวนใจก็สามารถเคลียร์สามารถแก้ไขปรับปรุงได้นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับให้มันดีขึ้นได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่ เงินก็ดีนะครับงานก็ค่อนข้างดี กำลังของคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับในเรื่องของการเงินและการงาน คนที่นะครับตกงานมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงเดือนนี้นะครับก็ขอให้ไม่เลือกงานนะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสค่อนข้างสูงในเรื่องของการงานที่ดีนะครับคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการขยับขยายนะครับหรือการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ มีอาจจะในบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับ บางคนอาจจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยับขยายกิจการส่วนตัวในช่วงนี้นะครับหลายๆท่านเชื่อว่าเดือนช่วงนี้นะครับก็คงจะประสบปัญหาเช่นเดียวกันแต่ไพ่ค่อนข้างดีนะครับของคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ ต้องบอกไปตามนี้นะครับ ก็ยังไงถึงไพ่จะดียังไงก็อย่าเพิ่งประมาทกันมากนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบหนึ่งของพื้นฐานดวงเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าดีครับในเรื่องของการงานและการเงินก็ ไม่รู้จะมีอะไรมาอธิบายให้ มันฟ้างมากกว่านี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ได้8เหรียญไพ่ดีนะครับความเชี่ยวชาญชำนาญความสำเร็จ แม่เดือนนี้ก็ช่างดีซะจริงๆวันศุกร์นะครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของครอบครัวเดือนนี้ก็ไม่มีปัญหาครับก็ยังอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับของคู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในช่วงเดือนนี้นะครับคนที่มีปัญหากันอยู่ก็สามารถพูดคุยปรับความเข้าใจแก้ไขปัญหาในครอบครัวได้นะครับเดือนนี้ก็ ครอบครัวไม่ทำให้หนักใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับเดือนนี้ก็ มีโอกาสค่อนข้างสูงไพ่มีกำลังที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงแต่ก็ต้องกล้าพูดกล้าบอกนะครับกล้าทักทายนะครับครอบครัวก็อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขในช่วงเดือนนี้นะครับปัญหาที่มีก็แก้ไขได้นะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ สุขภาพและการเดินทาง ดีเลยนะครับ3ถ้วยอีกแล้วเห็นไหม พอตก <coughs> 3ถ้วยนะครับ3ถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลอง หมายถึงการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเดินทางสบายใจได้ไม่มีปัญหาอุบัติเหตุไม่มีนะครับสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสนะครับมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้แต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเช่นเดียวกันในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยที่ คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีกำลังพื้นฐานดวงนะครับประจำวันเกิดที่ค่อนข้าง แข็งแรงนะครับถือว่าดีมากๆนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีความสุขตลอดไปแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ